ตักขอช้อนคันหนึ่งทางฝั่งเลยนะคะ
ค่ะ
คนหนึ่งตักคนหนึ่งกดแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ตกลงว่าใครจะตักใครจะกด
ทำทำ
อ่ะ หนึ่งช้อนพอไหม
ค่ะก็ช้อนพูนๆนะนะคะจะได้เต็มพิมพ์พอดี
น้อยไปไหม
อีกนิดนึงค่ะ
ตักลงไปนะคะ ค่ะ พอกดลงไปในพิมพ์วงแหวนอันนี้แล้วนะคะเราอบทั้งพิมพ์หรือว่าไงคะคุณใจ
ต้องเอาพิมพ์ออกค่ะ
อ๋อค่ะต้องเอาพิมพ์ออก
นะคะเราจะถามกันไปถามกันมาจะถามอาจารย์เกษยาเหมือนกันว่าเราต้องกดแน่นไหมคะ
ก็ ให้อยู่ให้เป็นรูปทรงใช่ไหมคะถ้าเรากดไม่อยู่นะคะเวลายกออกมามันก็อาจจะ
ใช่ค่ะ
รูปทรงอาจจะแบนไปนะคะ
ค่ะ
กดให้เป็นลักษณะของรูปพิมพ์วงแหวนพอออกมานะคะก็จะมีขอบด้านข้างนะคะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่ ต้องการพิมพ์ใหญ่นะคะก็ใช้ที่ตักไอศครีมก็ได้นะคะ
ค่ะหรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมไม่มีพิมพ์ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะก็กดวางวางลงไปนะคะ
ค่ะ
ทีนี้บางทีเราก็อยากให้ท่านผู้ชมแบบเห็น แบบต่างๆนะคะก็เลยนำเสนอท่านผู้ชมแบบนี้นะคะ
แต่ก็ดีนะคะ ก็จะได้หลายรูปแบบนะคะแต่นี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีนะคะประเภทอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมไปตัดท่อเอสลอนก็ได้นะคะแต่ต้องล้างให้สะอาดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ความความสูงของพิมพ์ก็ประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นพวก
กระบอกไม้ไผ่
กระป๋องอ่าค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ขวดพลาสติกก็ได้นะคะที่มีความแข็งพอนะคะตัดให้มันเป็นวงกลมนะคะ
ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมก็อัดใส่ลงไปเหมือนทำข้าวแตนเห็นไหมคะข้าวแตนน้ำแตงโมนะคะ
ค่ะ มีคนชอบทานเขาเรียกอะไรข้าวเหนียวก็บอกเขาเรียกอะไร
ข้าวหลามค่ะ
ข้าวหลามก็เวลาทานเสร็จแล้วก็ เอามา ตัดนะคะแล้วก็ทำ
ปกติข้าวหลามเนี่ยเวลาจะทานก็ต้องผ่าก่อนนะคะหุ่นใจกระบอกไม่แตกไปแล้วนะคะ มีแขวช้อนตักข้าวหลามออกมาทานไหม นะคะ ถ้าเป็นกระบอกข้าวหลามก็หมายถึงว่าต้องเป็นกระบอกสดแล้วตัดออกมาเป็นวงก่อนนะคะก็เรียกว่ากับไม้ไผ่ค่ะกระบอกไม้ไผ่นะคะ
ขออภัยค่ะ
เดี๋ยวคุณหัวใจจะบอกเอ๊ะท่านผู้ชมบอกเอ๊ะข้าวหลามนี่พอกินเสร็จแล้วเนี่ยกระบอกมา เดี๋ยวจะงงๆใช่ไหม อ่านะคะ อันนี้บอกแล้วนะคะท่านผู้ชมลักษณะของคุกกี้ธัญพืชเนี่ยนะคะพอทานออกมาแล้วนะคะคล้ายๆกับการทาน กายศาสตร์นะคะ <laughs> เพราะว่าธัญพืชค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ค่ะรสชาติไม่หวานมากนะคะท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าใส่น้ำเชื่อมไปสามร้อยแต่ในสามร้อยนั่นน่ะ
ค่ะ นะคะไม่หวานนะคะเพราะว่าไปเจอข้าวโอ๊ตเข้าไปสามร้อยกรัมนี่ก็ดูดความหวานไปหมดแล้วนะคะ
ไม่หวานมีน้ำด้วย ค่ะ
แป้งอีกใช่ไหมคะแล้วก็ธัญพืชอย่างอื่นอีกนะคะ การทานคุกกี้ที่มีพวกธัญพืชเยอะๆก็ดีนะคะพวกธัญพืชก็จะเป็นกากใยนะคะ เม็ดธัญพืชหลายๆชนิดนะคะก็มีพวกแคลเซียมนะคะ อย่างเช่นงาขาวงาดำอย่างเงี้ยนะคะหัวใจ
ค่ะ พวกไขมันในเส้นเลือดพวกนี้ค่ะยับยั้งได้นะคะ
แต่ว่าก็อย่ามากเกินไปเวลาทานนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เราก็จะได้หนึ่งถาดนะคะเราจะนำเข้าอบนะคะ
ถ้าเผื่อถ้าเผื่อเรา ไม่มี ตัวซิลิโคนเนี่ยค่ะเดี๋ยวอาจารย์เกษยาก็จะรองกระดาษไขให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าสามารถทำได้เพราะว่าคุกกี้ชนิดนี้เนี่ยถ้าหากว่าอบออกมาร้อนๆเนี่ยยังแซะไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันจะแตกนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะใช้กระดาษไขหรือกระดาษลอกลายประเภทนี้นะคะท่านผู้ชมที่เรานำมารองก้นพิมพ์เนี่ยนะคะทาเนยขาวพอติดที่ก้นถาดท่านผู้ชมก็ปูกระดาษขาวทับลงไปนะคะอาจจะทาเนยขาวทับอีกครั้งหนึ่งก็ได้หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำคุกกี้วางลงไปเหมือนเราใช้แผ่นรองเนี่ยนะคะ
ต้อง ค่ะอันนี้ก็จะนำคุกกี้ที่เรากดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเข้าเข้าเตาอบแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะโชว์เม็ดธัญพืชข้างบนเราก็สามารถที่จะแบ่งไว้แล้วก็โรยหน้าได้
ค่ะอุ้ย
นะคะเราสามารถที่จะแบ่งไว้แล้วก็โรยหน้า
ค่ะ อันนี้จะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าเวลาที่
นำ
ก่อนอบเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ชิ้นขนาดนี้ค่ะสองนิ้วนะคะเดี๋ยวอบออกมาแล้วจะประมาณเกือบสี่นิ้ว
ค่ะ ค่ะจะขยายตัวเพราะว่าในส่วนนี้จะมีทั้งผงฟูแล้วก็โซดานะคะการตีผสมเนี่ยเราไม่ได้ตีผสมนานแต่ว่าในส่วนที่จะทำให้คุกกี้ขยายตัวก็คือในส่วนของตัว
นะคะ
ผงฟูกับโซดาที่เราใส่ลงไปในแป้งนะคะ เอาละค่ะ อันนี้นะคะ ในส่วนคุกกี้ที่เหลืออยู่นะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีแผ่นรองท่านผู้ชมก็ใช้กระดาษเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าส่วนผสมของตัวคุกกี้เนี่ยนะคะค่อนข้างจะแห้งๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำง่ายสะดวกนะคะถ้าท่านผู้ชมไม่สามารถที่จะหาพิมพ์ที่เป็นลักษณะวงแหวนอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมก็ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็กดด้วยแผ่นก็ได้นะคะ
ค่ะ ก็จะได้รูปทรงเก๋ๆอีกแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะปั้นเป็นก้อนกลมก่อนนะคะแล้วก็วางไปที่ถาดแล้วก็ใช้ ก้นช้อนเนี่ยนะคะกดลงไปหรือจะใช้ฝ่ามือก็ได้นะคะกดลงไป
หรือท่านผู้ชมจะใช้ส้อมก็ได้นะคะ ทำให้เกิดลวดลายข้างหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนของการทำคุกกี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ที่มีเม็ดธัญพืชน้อยนะคะหรือประเภทที่มีคุกกี้ธัญพืชมาก แบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าการทำเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะตรงที่ขั้นตอนการทำนะคะการตีเนยนะคะสูตรไหนนะคะที่มีเฉพาะในส่วนของแป้งอย่างเดียวนะคะไม่มีพวกเม็ดธัญพืชเราจะเห็นว่าเราจะตีเนยเนี่ยค่อนข้างนานนะคะตีเนยกับน้ำตาลนี่ค่อนข้างนานประมาณสักสิบนาทีเพื่อให้ส่วนผสมของตัวเนยเนี่ยขยายตัวฟูขึ้นนะคะพอใส่แป้งลงไปลักษณะของคุกกี้ที่ได้มันก็จะนุ่มนะคะกรอบร่วนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากเป็น
อันนี้ก็จะมีความร่วนมากอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ เราจะเห็นว่านะคะข้าวโอ๊ตเนี่ยในส่วนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ค่ะ
ข้าวโอ๊ตเนี่ยมันก็จะเป็นแค่กากใยแต่ว่ามันจะไม่เกิดความเหนียวนะคะ
ค่ะ ในส่วนนี้เราใส่ ไขมันค่อนข้างที่จะมากนะคะ
ค่ะ เนยสองตัวก็เท่าไหร่อะคะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยใช่ไหมคะน้ำเชื่อมสามร้อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะข้าวโอ๊ตอีกสามร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แป้งล่ะคะแป้งไฮไฟหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้
แป้ง ก็สามร้อยเช่นกันนะคะ
ค่ะ เราจะเห็นว่าความหวานเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะคะสำหรับน้ำเชื่อมนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะเพิ่มความหวานท่านผู้ชมสามารถที่จะใส่เป็นพวก ลูกพรุนลูกเกดนะคะ
ค่ะ
ผลไม้เชื่อมแห้งก็ได้นะคะ แคนตาลูปมะตูม ถ้าเป็นมะตูมนี่ควรจะนำมาล้างซะก่อนนะคะ
ค่ะ เพราะว่ามะตูมนี่เวลาที่เขาทำมาเนี่ยเขาจะเชื่อมนะคะน้ำตาลนี่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ค่ะ
เวลาจะใช้นะคะผลไม้เชื่อมแห้งบางตัวนี่เราจะต้องต้มน้ำร้อนแล้วก็ใส่ลงไปลวกซะก่อนนะคะเอาความหวานออกบ้างนะคะ
ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีสับปะรดเชื่อมแห้งนะคะ อย่างประจวบนี่
ค่ะ ก็
สับปะรดมากนะคะ
ค่ะ
มีไร่สับปะรดกันเกือบจะทุกบ้าน
แต่ว่าเวลาทำสับปะรดเชื่อมแห้งส่วนมากเขาจะใช้ในส่วนของแกนก็ได้นะคะก็จะกรอบๆแต่ถ้าเป็นส่วนของเนื้อนะคะ
ค่ะ
ส่วนมากแล้ว
ลงกระป๋องหมด
นะคะ อ่านะคะ ถ้าจะเป็นพวกสับปะรดเชื่อมแห้งเนี่ยส่วนมากแล้วนะคะคนที่ปลูกก็จะไม่ทำเองนะคะก็จะไปประเภทโรงงานอุตสาห
ค่ะ ส่งเข้าโรงงานค่ะ
โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เอาละค่ะนะคะถ้าหากท่านผู้ชมไม่มีแผ่นรองนะคะท่านผู้ชมทำลักษณะแบบนี้นะคะคือใช้กระดาษลอกลายนะคะ เอา ค่ะ
ออกจากเตาอบนะคะท่านผู้ชมก็ทิ้งไว้ในถาดนะคะ
อย่าเพิ่งรีบ
ค่ะอย่าเพิ่งรีบออกมาเพราะว่าตอนเวลาออกมาใหม่ๆเนี่ยจะนิ่มกว่าคุกกี้ธรรมดานะคะ
นะคะ ค่ะเราจะนำเข้าอบนะคะที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะระยะเวลาประมาณ
ยี่สิบนาทีค่ะ
ค่ะประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
หรือถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะเก็บคุกกี้ชนิดไว้ให้นานชนิดนี้ไว้ให้นานๆนะคะท่านผู้ชมก็อบสักประมาณสิบนาทีแล้วก็ออกมาผึ่งไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ให้มันเย็น
แล้ว ค่ะพอเย็นแล้วก็เข้าไปอบอีกนะคะก็จะทำให้คุกกี้ของท่านผู้ชมเนี่ยค่ะกรอบแล้วก็เก็บไว้ได้นานมากขึ้นค่ะ
เข้าไปอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง ค่ะคืออบแบบสองครั้งนะคะเหมือนการทอดขนมบางตัวเนี่ยนะคะก็จะทอดพอเหลืองเสร็จแล้วออกมาพักไว้ให้เย็นแล้วก็ไปทอดใหม่
ใช่ค่ะ ค่ะ กล้วยฉาบ
อ่าประเภทอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ต้องการให้กรอบทนนะคะก็จะทอดสองครั้ง
ค่ะ
อันนี้เราจะนำเข้าอบนะคะ ถ้าอยู่ในเตาตอนนี้เริ่มขยายตัวมั้งยังคะหัวใจนะคะ
ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะเพิ่งเราเพิ่งใส่ไปเมื่อเมื่อสักครู่นี่เองอะนะคะ
ค่ะนะคะ ค่ะไม่ถึงห้านาทีไม่ถึงนะคะนะคะ
ค่ะ แต่คุกกี้ก็จะเริ่มอยู่ตัวแล้วก็แผ่ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดูข้างบนกับข้างล่างเห็นไหมคะชิ้นจะใหญ่กว่ากันนะคะ
ค่ะ
เริ่มขยายตัวแล้วค่ะ
ในส่วนของคุกกี้นะคะที่เรา ทำรูปร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนำเข้าอบนะคะที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะระยะเวลาประมาณยี่สิบนาทีหลังจากที่ท่านผู้ชมอบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วลักษณะของคุกกี้ก็จะแผ่ขยาย
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางคุกกี้อย่าวางชิดจนเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะ
จะทำให้คุกกี้เนี่ยแผ่ แบนออกไปชนกันนะคะลักษณะของคุกกี้ที่ได้นะคะสีก็จะมีสีน้ำตาลเข้มขึ้นนะคะหลังจากที่เรานำออกจากเตาอบนะคะขณะที่ยังร้อนๆถ้าท่านผู้ชมรีบแซะตัวคุกกี้ก็จะแตก
ค่ะมันจะนิ่มนะคะแล้วก็คือตัวแป้งที่เราใส่ไปเนี่ยจริงๆสามร้อยแต่ว่าธัญพืชเนี่ยมากกว่านะคะถ้าหากว่าเวลาที่สุกใหม่ๆเนี่ยถ้าเอานิ้วไปสัมผัสมันจะนิ่มๆยุ่นๆเลย
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องพักไว้ให้เย็นซะก่อน
ค่ะไม่ต้องแซะค่ะทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะแล้วพอเย็นแล้วเนี่ยเราก็ถึงจะใช้ที่แซะหรือว่าถ้าไม่มีที่แซะใช้ที่แป้งแผ่นตัดแป้ง
ค่ะ ที่ตัดแป้งก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะก็แซะออกมาก็จะนะคะจะได้ยินเสียงแควกๆเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอเราแซะออกมาแล้วเราอาจจะพักไว้อีกสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะเพื่อให้ก้นด้านที่เป็นก้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ ด้านล่างของขนม
ด้านล่างของพิมพ์เนี่ยนะคะ มันระบายความชื้นออกก่อนนะคะบางทีเราพักแป้งหรือพักตัวคุกกี้ไว้ในถาดเนี่ย ด้านล่างที่ติดกับถาดเนี่ยนะคะมันจะชื้นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะชื้นอยู่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็นำออกมาวางบนตะแกรง
ค่ะท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าในส่วนของธัญพืชหรือว่าเม็ด
นะคะ ค่ะ
ผลไม้แห้งๆพวกนี้ค่ะก็จะเห็นโดยทั่วไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ พอพักไว้เย็นสนิทดีแล้วท่านผู้ชมก็สามารถที่จะแพ็คนะคะหรือบรรจุภัณฑ์นะคะใส่กล่องใส่ถุงอะไรก็แล้วแต่นะคะที่จะเก็บรักษาคุกกี้ไว้ให้มันกรอบได้ทนนานนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างในตัวอย่างที่เมื่อกี้ขึ้นเฟสนี่เราจะวางเรียงกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำโบหรือเชือกมาผูกเอาไว้นะคะ
ค่ะ สนใจต้องการเชือกไหมนะคะเส้นยาว
ได้ค่ะแล้วก็อย่างนี้ก็ได้นะคะก็ผูกแล้วก็จะใส่บรรจุ
เชือกเส้นยาว อ่าค่ะ อ่ะ บรรจุภัณฑ์เป็นเล็กๆก่อนก็ได้เดี๋ยวจะไปหาเชือกมาให้ดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะหาไกลมากเลยนะคะอยู่ใน
อ่าแล้วค่ะ ค่ะ